ฮะ
โอ้มีแอร์
แอร์วันนี้มาได้เหรอ ยาย่ามาแล้ว
มีเรื่องสองตัว
พระอาจารย์คะ ที่พระอาจารย์ส่งเข้าไปในไลน์อะค่ะ
อ่ะ
ที่พระอาจารย์ส่งเข้าไปในไลน์นี่คือที่อ่านตามในกลุ่มนะคะพระอาจารย์ ที่ว่า
ส่งเรื่องไหนเรื่องไหน ส่งเรื่องไหน
ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม
ส่งเรื่องไหนไป ส่งเรื่องไหนเรื่องไหน
วันไหนอ่านใน
ส่งเรื่องไหน ฮะ
ที่
ส่งเรื่องไหนไป
ตารางที่จะมีอบรมนะคะใช่ไหม
ให้คุยเรื่องเดียวกันดิให้คุยเรื่องเดียวกันดิ <laughs> ให้คุยเรื่องเดียวกันดิ
อันนั้นคือของพระเหรอ
ไอตารางนั้นน่ะของพระ อบรม เนี่ยตอนนี้ไปจนถึงสอบ เป็นตารางที่ให้พระดูแล้วก็ ประมาณ14หน้า นะประมาณดูเก่งละ10ใช่วันละ14หน้า
อ๋อแล้วก็
แล้วก็
อาจารย์ก็ออกสอบตามนั้น
แล้วตอนบ่ายก็ออกก็สอบไอ้14หน้านั่นแหละ ออกให้พระเขียนตอนบ่ายเนี่ยเขียนเมื่อวานก็เขียนครั้งแรกวันนี้เขียนครั้งที่สอง คราวนี้สำหรับญาติโยมเนี่ยดู14หน้าน่ะดูไม่ไหวหรอกนะของญาติโยมเนี่ยต้องทำให้ใหม่ให้แบบ ก็ไม่ต้องทำอย่างนั้นไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกเราเอาให้เข้าใจไปทีละวันละวันละวันเนี่ย ทีละเรื่องละเรื่องดีกว่านะเพราะเราจะไปบุกแบบเอาปริมาณแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยไม่ได้เรื่องเราไม่ได้
อาจารย์
ไม่เรื่องหรอกนะสู้เราให้เข้าใจประโยค ไปเรื่อยๆเรื่อยๆดีกว่า นะเรียนตรงไหนก็ให้เข้าใจตรงนั้น ใช่ไหมดีกว่า
ค่ะ
นะ แล้วอันนี้ก็คือที่ขึ้นกระดานไว้ให้นี้ก็คือเหมือนใน Facebook ในไลน์นะ บนกระดานเขียนไว้ ประโยคแรกอ่ะตั้งแต่อาเถโกภิกขุไปอ่ะจนกระทั่งถึงอาโรเจสิเนี่ย อันนี้คือ หนึ่งประโยคนะ เนี่ยที่เขียนเนี่ยหนึ่งประโยค หนึ่งประโยค หนึ่งประโยคเดี๋ยวนี้ ภิกขุ นะภิกขุเนี่ยเป็นประธาน ภิกขุเป็นประธานอาโรเจสิเป็นกริยาคุณภาค
บอกแจ้งแล้ว
นะ กริยาคุณภาค
กราบทูล
แล้วก็มีกริยาในระหว่างก็คืออุปสังมิตวา
เข้าไปแล้ว
หนึ่ง นะ เนี่ยกริยาในระหว่างของภิกขุเนี่ย หนึ่ง
เข้าไปแล้ว
แล้วที่เหลือนี่เป็นเลขใน เลขในแล้วก็มีเลขนอกคือลัทธิงจัก เป็นเลขนอกลัทธิงจักลัทธิงจักเห็นไหม คือสรุปให้ฟังก่อนว่าพระรูปหนึ่งเนี่ยก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็กราบทูล ถึงลัทธิหรือว่าความเห็นความเชื่อนะของแต่ละฝ่ายเนี่ย นะ ว่าตอนนี้มัน มีอยู่สามกลุ่ม มีอยู่สามกลุ่มสามเรื่อง คือ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องที่ พวกภิกษุที่ยกวัดเนี่ย ที่ว่าพระธรรมกถึกผิดเนี่ยนะอย่างเงี้ยแล้วก็ประกาศยกจากหมู่เนี่ย เรียกว่าทำด้วย ชอบทำแล้วทำดีแล้วทำถูกแล้ว พวกแรกคือพวกที่เห็นว่าการประกาศอุเทรณียกรรมเนี่ย ว่าพระธรรมกถึกทำผิดเนี่ย
รอบสอง
เห็นชอบด้วยพวกเห็นชอบ นะ แล้วก็พวกที่สองลัทธิที่สองนี่คือพวกไม่เห็นชอบ พวกนี้คือพวกลูกศิษย์ของพระธรรมกถึก ที่โดนประกาศยกวัดไปอ่ะนะไม่เห็นด้วย พวกนี้พวกคัดค้าน นะ และนี่อันที่สามก็คือ พูดถึงการที่ พอถูกยกวัดได้แล้วก็ บริวารก็ยังตามไปอยู่ ยังติดตามไปอยู่ ซึ่งปกติผู้ที่ถูกสงฆ์ยกวัดแล้วเนี่ย ไม่ให้เข้าหมู่เนี่ยคือห้ามใครคบหาสมาคมด้วย ห้ามคนติดตามอะไรไม่มีแล้วต้องอยู่คนเดียวอ่ะอยู่ต่างหากอ่ะ แต่ว่าพวกภิกษุลูกน้องเนี่ยก็ยังตามแวดล้อมอยู่ ยังติดตามอยู่อะไรอยู่ ติดต่อไปตามอยู่ แล้วมันก็เรื่องนี้มันแตกกันตั้งแต่ มนุษย์โลกเนี่ยพรหมโลกไงที่เราบอกในวรรคที่แล้วเห็นไหม แตกเป็นสองฝ่ายตั้งแต่ พระ โยม เทวดา นะเทวดาบนภาคพื้นเทวดา บนในอากาศทั้งหลายที่รู้จักกัน นะที่เป็นพวกเดียวกันพวกนี้ก็แตกกัน แล้วแต่ว่าจะถือหางใคร นะแล้วก็ จนโน้นเลยพรหมโลกเลยถึงพรหมโลกเลย เอาวันนี้นี่น่าจะคับคั่งนะสมาชิกนะ นะ วันนี้มาคับคั่งวันนี้ จริยาเนี่ยจะมาแล้วจริยา ยาสองยังไม่มาเลยมาแล้ว นะ อันนี้คือสามเรื่องที่พระไปกราบทูลพระพุทธเจ้า นะเนี่ยอย่างนี้ ให้รู้ตอนเสร็จประโยคนี้ก่อนว่าอะไรยังไง จะสรุป เสร็จแล้วพอแปลเนี่ย เราก็แปลประธานและแปลกริยาในระหว่างใช่ไหม โอ้โห อุปสังกตวา
พี่เดินมานี่ก็ชื่นใจทั้งห้องเลยนะพี่อยู่
ครั้งนั้น
ซิก
อันว่าภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระตถาคตเจ้าเนี่ยทางโน้นยังว่างอยู่ทางโน้นไม่มีใครนั่ง เข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระตถาคตเจ้า แล้วก็อุเขปกานังนี่มัน กราบทูลแล้วซึ่งลัทธิของไทยนะอันนี้เลขนอกนะ นี่เดี๋ยวจะขีดเส้นใต้ ที่เป็นเลขนอกเนี่ยนะ เลขนอกนะเลขนอกนะ ใต้ว่านี่เป็นเลขนอกนะ ที่ไม่ได้ขีดเส้นใต้ก็เป็นเลขใน นะ ไอ้ที่ในวงเล็บก็คือโยกมาที่โยกมาให้นะในวงเล็บทั้งหลายเนี่ยโยกมาให้ โยกมาให้ในหนังสือไม่มีเราไม่ได้เขียนไว้นะเราก็โยกมา ให้นักเรียนแปลง่ายๆ ครั้งนั้นอันว่าภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระตถาคตเจ้า กราบทูลแจ้งแล้ว ซึ่งลัทธิว่า คือเรื่องดังนี้ของภิกษุทั้งหลายผู้ยกวัด นะอุเขปกานังตกเข้าไป อุเขปกะเนี่ยนวุปัจจัย นามกิจ อันนี้เป็นนามกิจอุเขปกานังเนี่ยเป็นนามกิจนะส่วนอุคิโตเนี่ยเป็นกิยากิจ เป็นกิยาสุภาพ กราบทูลแจ้งแล้วซึ่งลัทธิอิติว่า อะยังธัมมกถิโก ธัมมิเกเนวายัง นะธัมมิเกเนวายังตัดบทเป็นธัมมิเกนะบวกเอวะบวกอายัง นะ อายังก็ต้องโยกธัมมกถิโก อันว่าพระธรรมกถึกนี้ แล้วกิริยาอุคิโตเป็นกรรมวจก เนี่ยตัดปัจจัย อูบทหน้าขิปะฆ่าในความ อะไร ซัดไปใช่ไหม ขิปะนะซัดไป แล้วก็อุเป็นอุปสรรคอยู่หน้าอุขึ้นนอก เอาอุมาไว้บนหน้าปั๊บเนี่ย ไม่ได้แปลว่าซัดไปแต่แปลว่ายกขึ้น ยกขึ้นนี่ยกอะไรยกวัดก็แปลไปเลยว่ายกวัด อันว่าพระธรรมกถึกนี้อันสงฆ์ยกวัดแล้วด้วยกรรม อันประกอบแล้วด้วยธรรมนั่นเทียวนะ ธรรมเกนะนี่มันเป็นตัทธิอันประกอบแล้วด้วยธรรม ธรรมเมนะนิยุตโต ธรรมิเกธรรมิโก อันประกอบแล้วด้วยธรรม นั่นเทียวอิติดังนี้ ของภิกษุทั้งหลายผู้ยกวัด ด้วย อันเนี้ยเป็นของพวกนี้เป็นของพวกนี้ นะ ลัทธิของภิกษุผู้ยกวัดทั้งหลายนี่เองนะนี่ ลัทธิ อันนี้ขยายอะไรขยายลัทธินี่ ซึ่งลัทธิว่า อย่างนี้ของภิกษุทั้งหลายผู้ยกวัด นะ ดูนะ แล้วก็ พอจบ ของภิกษุทั้งหลายผู้ยกวัดด้วยอันที่หนึ่ง ต่อไป ซึ่งลัทธิอิติว่า อุปชาโยอันว่าอุปชาอมกังของเราทั้งหลาย มีสังเกนะด้วย โยสังเกนะมาด้วยเพราะนี่เป็นกรรมวจก สังเกนะนะ กรรมวจกต้องมีตัวตติยวิภัตติ อันว่าอุปชาของเราทั้งหลายอันสงฆ์ยกวัดแล้วด้วยกรรมอันไม่ประกอบแล้วด้วยธรรม นะอะไง อันไม่ประกอบแล้วด้วยธรรม อิติดังนี้ แล้วก็ของใครของใครของภิกษุทั้งหลายเนี่ยอุกิตานุวัตกานังเนี่ยนะมันอานัง มันก็คือนามวิภัตติมันก็ต้องภิกขุนัง ของภิกษุทั้งหลายผู้ประพฤติตาม ผู้ประพฤติตามซึ่ง อันนี้มันเป็นศัพท์สมาสมันเลยไม่โยกมาไม่เต็มนะถ้าแยกออกมามันจะเห็นศัพท์เต็ม ประพฤติตามซึ่งใครประพฤติตามซึ่งพระธรรมกถึก พระธรรมกถึกทำไมอุคิตะอุคิตะเนี่ยอุคิตะเนี่ย พระธรรมกถึกผู้อันสงยกวัดแล้ว นะ ตรงเนี้ยถ้าแยกมาจะแยกได้อย่างนี้ นี่นะ เป็น สังเคนะ แล้วก็ อุ ขิต ตัง ธัม มะ กะถิ ตัง อนุ วัตตกา นัง ภิกขุนัง นะ ตรงเนี้ย ก่อนที่จะสมามันต้องอย่างนี้สังเคนะ อุคิตังธรรมกติกังอนุวัตกานังภิกขุนัง ของภิกษุทั้งหลาย ผู้พูดตามนี่แล้วผู้พูดตาม พูดตามใครซึ่งพระธรรมกถึก ธรรมกถึกทำไม อุคิตะอุคิตะเป็นกรรมวาจก อันใคร ยกวัดแล้ว ซึ่งพระธรรมกถึกผู้อันสงยกวัดแล้ว นะ เพราะนั้นตัวเนี้ยเข้ามารวมแล้วเป็นศัพท์เดียวว่าอุคิตานุวัตกานัง รวมเป็นศัพท์เดียวก็สมามา อุคิตานุวัตกานังแต่แยกออกมาแล้วแยกออกมาอย่างนี้สังเคนะอุคิตังธรรมกติกังอนุวัตกานังภิกขุนัง นะแยกออกมาเป็นอย่างนั้น นะ แล้วสมาเป็นอย่างนี้ ให้นักเรียนรู้ที่ไปที่มาของศัพท์ว่าอ๋อมันมาจากอย่างนี้แล้วมารวมอย่างนี้ก็จะ ถึงตอนแปลเองก็จะนึกได้นะแต่จดไว้เลยก็ได้ว่าไอ้ตัวเนี้ย มาจากเต็มๆว่าไง นะ เต็มว่าไง
ตรงวาริยมานานังปะติเนี่ยมีจักด้วยอาจารย์คะ
อ๋ออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง จักนี่ถูกย้ายไปข้างหลังหมด
อ๋อย้ายไปข้างหลัง
นะ
อาจารย์คะมีจักตัวเดียวใน หนังสือแต่เราเติมจักเข้าไปอีกตัวเหรอคะอาจารย์
ไม่มีจักทั้งหมดนี่มี3ตัว มีจากหลังเนี่ยที่เขียนไว้แล้วเนี่ยย้ายมาไว้เรียบร้อยแล้วย้ายมาในที่ที่มันต้องอยู่ นะ เดี๋ยวเอาอันที่สองใหม่นี่นะ ซึ่งลัทธิยติว่า อันว่าอุปัชฌาย์ของเราทั้งหลายอันสงยกวัดแล แล้วด้วยธรรมอันไม่ประกอบแล้วด้วยธรรม อิติดังนี้ของภิกษุทั้งหลาย ผู้ประพฤติตามซึ่งพระธรรมกถึกผู้อันสงฆ์ยกวัดแล้ว ด้วย อย่าลืมด้วย ซึ่งจริงๆถ้าสรุปมันก็คือว่าซึ่งลัทธิว่า ดังนี้ของภิกษุผู้ประพฤติตามซึ่งพระธรรมกถึกอันสงฆ์ยกวัดแล้วด้วย นะ ซึ่งลัทธิว่าดังนี้ของภิกษุทั้งหลายด้วย
เพราะว่ามันมีสามพวกต้องสามตัวด้วยสามอันเลย
ใช่ใช่ตามจาก คือจากนี่ถ้า เข้าว่าวิภัตติไหนที่เหลือต้องเข้าวิภัตติเดียวกัน นะ จะเข้าตัวแรกก็ซึ่ง อีกสองตัวสามตัวสี่ตัวอะไรต่างที่เข้าอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องซึ่งหมด เดี๋ยวดูอีกตัวนึง ซึ่งความเป็นคืออันนี้มันยุปัจจัยนะยุปัจจัยที่ลงกับภาวะสัตว์จะต้องแปลว่าความเป็นคืออัน ความเป็นคืออันอันนั้นก็คืออันของยุปัจจัยนั่นเอง อันยุปัจจัยนั่นเอง เดี๋ยวยาไปนั่งทางโน้นได้
ไม่เดี๋ยวบอก
อันนี้เราจะตามไปเอง เราต้องเสียสละบางที
เดี๋ยวไปนะคะ
นะ
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวต้องเขียนเยอะ
อาจารย์ไม่เป็นไร
วันนี้ต้องเขียนเยอะ
ไหน
นะ วันนี้ต้องเขียนเยอะวันนี้มันยากมันเขียนไม่ได้ เขียน ซึ่งความเป็นคืออัน มาจากยุปัจจัยความอันกลาง นะ ยุปัจจัยความอันกลาง เอาเลื่อนมากลางหน่อยก็ได้
นี่มันไปได้
เอ๊ะ
ได้
เก้าอี้ตัวใหญ่
อาจารย์โยมไปได้
บังเพื่อนอยู่ เก้าอี้ตัวใหญ่บังเพื่อนอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ โยมย้ายที่
นี่นะ ซึ่งความเป็นคืออันคือความอันกลางความอันกลางของ ยุปัจจัยนะภาวะศาสนา ซึ่งความเป็นคืออัน ตามแวดล้อมแล้ว ซึ่งพระธรรมกถึกนั้น เที่ยวไป นะตามแวดล้อมแล้วซึ่งพระธรรมกถึกนั้นเที่ยวไป ของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น แม้ ผู้ อันภิกษุทั้งหลายผู้ยกวัด ห้ามอยู่ ด้วย
ห้ามอยู่ปริยัติ
นะห้ามอยู่ด้วยนะอันนี้นะ ซึ่งความเป็นคืออัน ไอ้ตัวนี้เราต้องมาก่อนเลยความเป็นคืออันมาก่อนเลย ซึ่งความเป็นคืออันจริงๆมันแปลว่าความเป็นคืออันเที่ยวไป วิจารณภาวังนะซึ่งความเป็นคืออันเที่ยวไป แต่ว่าไอ้ก่อนเที่ยวไปมันมีอนุปริวาเตตวา